สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการชุมชนคนเกษตร โดยสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร AM 1386 แห่งนี้ พบกับดิฉันดาวเรืองทองเชียวมาพร้อมกับคุณธนวัฒน์บุญอนันต์ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับและก็สามารถพบกับเราทั้งสองคนนะครับได้เป็นประจำในทุกเช้าวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและสำหรับเรื่องแรกที่เรานำมาฝากกันก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเกษตรกรชาวนานะครับเนื่องจากคณะรัฐมนตรีครับมีมติเห็นชอบตามที่คณะกรรมการบริหารและจัดการข้าวแห่งชาติหรือนบข.นะครับเสนอมาตรการให้ช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาทภายใต้โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2566 ต่อเนื่อง 2567 ครับเป็นวงเงินมากกว่า 56,000 ล้านบาทนะครับโดยมีกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวเป้าหมายประมาณ 4,600,000 ครัวเรือนนะครับที่ผ่านการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2566 ต่อเนื่อง 2567 กับกรมส่งเสริมการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะให้เงินช่วยเหลืออัตราไร่ละ 1,000 บาทกับครอบครัวเกษตรกรไม่เกินครอบครัวละ 20 ไร่หรือครอบครัวหนึ่งไม่เกิน 20,000 บาทนะครับทางนี้ครับโดยคาดว่าจะสามารถจ่ายเงินให้กับชาวนานะครับผ่านบัญชีเกษตรกรโดยตรงโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรครับจะเป็นผู้จ่ายในส่วนนี้ไปก่อนนะครับและรัฐบาลจะนำเงินงบประมาณมาจ่ายคืนให้ทีหลังครับประกอบกับเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับคณะรัฐมนตรีครับก็ได้มีมติเห็นชอบในหลักการมาตรการรักษาเสถียรภาพราคาข้าวครับปีการผลิต 2566 ต่อเนื่อง 2567 ครับจำนวนทั้งสิ้น 2 โครงการด้วยกันนะครับโดยโครงการแรกคือโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปีปีการผลิต 2566 ต่อเนื่อง 2567 ครับเป็นโครงการชะลอสินเชื่อเพื่อการขายข้าวนาปีผ่านสหกรณ์และเกษตรกรที่มียุ้งฉางครับให้เก็บข้าวเปลือกที่มีความชื้น 25% เป็นระยะเวลา 5 เดือนนะครับตั้งเป้าหมายไว้ 3 ล้านตันโดยรัฐบาลครับจะออกสินเชื่อผ่านธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับแบ่งเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิโดยให้ราคา 12,000 บาทต่อตันซึ่งสูงกว่าราคาตลาดทั่วไปนะครับที่จะอยู่ประมาณ 11,000 บาทต่อตันบวกกับค่าเก็บรักษาค่าฝากรักษาคุณภาพข้าวเปลือกตลอดระยะเวลา 5 เดือนอีก 1,500 บาทต่อตันครับ
ในส่วนโครงการที่ 2 คือการให้สินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อให้สถาบันเกษตรกรหรือกลุ่มสหกรณ์รับซื้อข้าวเปลือกหอมมะลิที่มีความชื้น 25% จากเกษตรกรในราคา 12,200 บาทต่อตัน ภายใต้เป้าหมาย 1 ล้านตัน เมื่อได้ข้าวไปสีจำหน่ายเป็นข้าวสารแล้วได้กำไรจะแบ่งรายได้ให้เกษตรกรอีก 300 บาทต่อตัน วงเงิน 10,000 ล้านบาท คิดอัตราร้อยละ 4.85 จะทำให้ชาวนามีรายได้ถึง 12,500 บาทต่อตันค่ะ ซึ่งทั้งสองโครงการจะใช้งบประมาณจ่ายขาดทั้งสิ้นเป็นเงิน 1,600 ล้านบาทค่ะ ที่เหลือเป็นสินเชื่อประมาณ 4,437 ล้านบาท ซึ่งรัฐบาลจะชดเชยอัตราดอกเบี้ยให้ที่ร้อยละ 3.85 สถาบันการเกษตรชดเชยร้อยละ 1 ค่ะ
และสำหรับข่าวต่อมานะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมหม่อนไหมนะครับได้มีนโยบายผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ให้กรมหม่อนไหมครับนำไปผลักดันส่งเสริมสนับสนุนการผลิตผ้าไหมแพรวาตั้งแต่ระดับต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำนะครับเพื่อยกระดับผ้าไหมแพรวาบ้านโพนให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่เกิดจากภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นครับรวมถึงคิดค้นลายผ้าเพิ่มเติมให้เป็นทางเลือกแก่ผู้บริโภคในทุกระดับในราคาที่เข้าถึงและจับต้องได้ง่ายนะครับซึ่งในปี 2565 ที่ผ่านมานะครับอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับก็ได้ออกแบบลายผ้าไหมแพรวาชื่อว่าลายพันมหาพันให้เป็นลายประจำอำเภอคำม่วงซึ่งประเมินมูลค่าเบื้องต้นได้ถึง 500,000 บาทนะครับอีกทั้งกรมหม่อนไหมนะครับได้สนับสนุนการดึงศักยภาพผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเช่นผ้าไหมแพรวาครับเพื่อนำเข้าสู่ตลาดโลกและเพิ่มช่องทางการจำหน่ายครับโดยร่วมมือกับจังหวัดต่างๆนะครับคัดเลือกลายผ้าที่มีความโดดเด่นมาส่งเสริมการขายครับและผลักดันให้ผ้าไทยเป็นส่วนประกอบของผลิตภัณฑ์แบรนด์เนมหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆออกไปสู่เวทีโลกครับเพื่อให้สามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงไหมรวมถึงสร้างรายได้เข้าประเทศต่อไปครับ
นอกจากนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายชัยยาพรหมมาได้ร่วมสาธิตการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม การทอผ้า การสางไหม การย้อมสีไหมด้วยวัสดุธรรมชาติในพื้นที่ และเยี่ยมชมคูหาจัดแสดงสินค้า GI เช่น ผ้าไหมแพรวาของกลุ่มวิสาหกิจทอผ้าไหมแพรวา บ้านหนองแก่นทราย ร้านผ้าไหมแพรวาแม่ประคองกาฬสินธุ์ สหกรณ์ศูนย์ศิลปาชีพทอผ้าไหมแพรวาบ้านโพน กลุ่มทอผ้าไหมบ้านโคกหลักเจ็ดและชิมพุทรานม แก้วบ้านโพน สินค้า GI จากร้านสวนคูณคอง รวมถึงเยี่ยมชมโครงการสร้างทายาทหม่อนไหม สื่อกิจกรรมการออกแบบลวดลายผ้าไหมแพรวาแบบประยุกต์ ซึ่งให้นักเรียนร่วมสร้างสรรค์ลายผ้าไหม โดยคงอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นไว้ แต่มีความร่วมสมัยมากขึ้นค่ะ
ครับและสำหรับข้อมูลจากกรมหม่อนไหมในพื้นที่ของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีเกษตรกรและผู้ประกอบการหม่อนไหมในพื้นที่รวมทั้งสิ้นประมาณ 2,150 รายนะครับมีผู้ปลูกหม่อน 252 รายเลี้ยงไหมหัตถกรรมครับ345 รายเลี้ยงไหมอุตสาหกรรม 40 รายครับทอผ้า 1,500 รายและร้านค้าผ้าไหมอีกประมาณ 19 รายนะครับมีกลุ่มวิสาหกิจหม่อนไหมมากถึง 162 กลุ่มครับมีเกษตรกรอัจฉริยะ 637 รายเป็นเกษตรกรต้นแบบ 252 รายและเกษตรกรอัจฉริยะที่มีอยู่เดิมนะครับ 345 รายเกษตรกรที่จะกำลังพัฒนาเป็นเกษตรกรอัจฉริยะอีก 40 รายครับทั้งนี้นะครับกรมหม่อนไหมจะจัดทำแนวทางการขับเคลื่อนหม่อนไหมในพื้นที่โดยจะเร่งฟื้นฟูสนับสนุนกลุ่มผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมครับโดยการยกระดับผลผลิตลดต้นทุนเน้นการเพิ่มมูลค่าสินค้าครับให้รองรับตลาด BCG รวมถึงจัดหาตลาดให้แก่เกษตรกรครับตลอดจนการจัดหาแหล่งน้ำให้กับเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเพื่อเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตหม่อนไหมครับให้ได้คุณภาพมาตรฐานระดับโลกอีกด้วยครับ
และสำหรับข่าวสุดท้ายประจำสัปดาห์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ผลักดันนโยบายการขับเคลื่อนงานด้านการวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตรงานแถลงข่าวการจัดงานประชุมวิชาการและจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตรเปลี่ยนวิถีเกษตรไทยด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมจัดโดยสำนักพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนโดยต้องการให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น3เท่าภายใน4ปีให้สอดคล้องกับภารกิจของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มุ่งเน้นการพัฒนาสินค้าเกษตรให้มีมูลค่าสูงพัฒนาทรัพยากรเกษตรให้ยั่งยืนเพื่อให้ภาคการเกษตรคือผู้นำสินค้าเกษตรในตลาดโลกค่ะ
ครับและหนึ่งในนโยบายที่ให้ความสำคัญนะครับก็คือการผลักดันส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรสร้าง1ท้องถิ่น1สินค้าเกษตรมูลค่าสูงครับเพื่อสร้างรายได้สร้างโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรนะครับรวมทั้งส่งเสริมการทำการเกษตรที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม Go Green ด้วย BCG และคาร์บอนเครดิตครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งรากฐานครับที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของนโยบายต่างๆนี้ก็คือองค์ความรู้ในการทำการเกษตรและการนำงานนวัตกรรมงานวิจัยครับเข้ามาเพื่อช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาภาคการเกษตรต่อไปครับ
โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนงานวิจัยเพื่อการเกษตรและผลักดันงานวิจัยมาสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมโดยสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนและกรมวิชาการเกษตรจะต้องร่วมมือกันนำผลงานวิจัยไปเผยแพร่และขยายผลต่อไปเพื่อให้เกิดประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนทั่วไปซึ่งงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆนี้จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสร้างรายได้ลดภาระหนี้สินและลดต้นทุนซึ่งงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตรถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยแก้ไขปัญหาการทำเกษตรแบบดั้งเดิมให้ไปสู่การทำเกษตรกรรมแบบแม่นยำสูงหรือฟาร์มอัจฉริยะอันจะมีส่วนช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการผลิตได้ปริมาณผลผลิตสูงขึ้นมีคุณภาพและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ใช่ครับ ณ ปัจจุบันครับ สำนักงานพัฒนาวิจัยการเกษตรองค์การมหาชนหรือสวก.นะครับ ได้มีผลงานที่ผลักดันไปสู่การใช้ประโยชน์แล้วมากกว่า 900 โครงการนะครับ มีการประเมินผลมูลค่าผลกระทบทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมจากการนำผลวิจัยไปใช้ครับ รวมมากกว่า 15,000 ล้านบาทครับ การจัดงานในครั้งนี้ครับ จะนำงานวิจัยที่ตอบโจทย์การทำการเกษตรยุคใหม่ที่มีประสิทธิภาพครับ มีการนำไปใช้จริงและมีการขยายผลแล้วนะครับ มาจัดแสดงเป็นไฮไลท์ในงานของโซน 20 ปีของสวก.และโซน 6 เมกะเทรนด์เปลี่ยนโลกครับ ซึ่งได้แก่ 1 ครับ Agritech Technology ครับ 2 Coffee and Tea 3 Food and Beverage 4 BCG ครับ 5 Health and Beauty และ 6 Agricultural Sustainability นะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนครับจากการทำการเกษตรแบบเดิมโดยยกระดับเข้าสู่การเกษตรสมัยใหม่นะครับ โดยยึดหลักตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ อีกทั้งต้องบูรณาการความช่วยเหลือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนอีกด้วยครับ
โดยการจัดงานในครั้งนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานในวันที่ 20 พฤศจิกายน 2566 ในเวลา 15 นาฬิกานอกจากนี้ภายในงานยังมีปาฐกถาการบรรยายที่น่าสนใจจึงขอเชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมประชุมวิชาการและจัดแสดงผลงานวิจัยและนวัตกรรมด้านการเกษตรจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 20-21 พฤศจิกายน 2566 ห5 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งภายในงานจะมีการนำเสนอผลงานวิจัยและนวัตกรรมต่างๆที่น่าสนใจจึงเป็นโอกาสอันดีที่ภาคเอกชนและผู้ประกอบการในภาคการเกษตรรวมทั้งกลุ่มเกษตรกรจะได้นำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดพัฒนาเพื่อช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสร้างมูลค่าเพิ่มของสินค้าเกษตรเกิดการปรับเปลี่ยนการทำเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่การทำเกษตรอัจฉริยะหรือเกษตรแม่นยำส่งผลให้เกิดการพลิกโฉมเกษตรไทยสู่การเติบโตอย่างยั่งยืนขึ้นค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารความเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะพบกันในช่วงหน้าเกษตรอินไซด์ค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ภายใต้แนวคิดการพัฒนาทั้งระบบแบบยั่งยืน มุ่งส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีรายได้เพิ่มขึ้น พัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยี เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ยกระดับมูลค่าสินค้าเกษตร เพื่ออนาคตที่ดีขึ้นของเกษตรกรไทยอย่างยั่งยืน
จากหยดน้ำหยดเล็กๆรวมเป็นสายน้ำแห่งชีวิต ให้ผลผลิต ให้ความสุขสันต์ให้ประโยชน์กับแผ่นดินให้ทำกินได้ทุกวันมาช่วยกันรักษาและดูแล
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ปวงประชาถวายพ่อของแผ่นดิน ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กลับมาต่อกันในช่วงของเกษตรอินไซต์ครับคุณผู้ฟังครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมลงนาม MOU กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อส่งเสริมเทคโนโลยีเกษตรจากแรงงานอิสราเอลสู่การพัฒนาการเกษตรสมัยใหม่ครับเนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในรัฐอิสราเอลครับส่งผลกระทบต่อแรงงานไทยเป็นจำนวนมากนะครับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงได้เตรียมการรองรับแรงงานไทยเพื่อให้สามารถประกอบอาชีพในประเทศไทยได้โดยเฉพาะผู้ที่มีทักษะด้านการเกษตรสำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับฟังจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมๆกันครับ
วันนี้เป็นการลงบันทึกข้อตกลงระหว่างเครือข่ายภาคี 5 องค์กร ซึ่งกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ โดยผมแล้วก็ปลัดได้รับความร่วมมือจากสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ ธนาคารธกส.กระทรวงแรงงานนะครับ ในการขับเคลื่อนในการที่เราจะรองรับนะครับพี่น้องแรงงานที่กลับจากประเทศอิสราเอลนะครับ ซึ่งณเวลานี้ตามข้อมูลของกระทรวงแรงงานนะครับ ก็มีพี่น้องที่ผู้ไปใช้แรงงานอยู่ที่ประเทศอิสราเอลกลับมาประเทศไทยประมาณ 1,800 รายนะครับซึ่งกระทรวงเกษตรกรได้รับดำริมาจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้มีมาตรการในการรองรับนะครับดูแลพี่น้องชาวแรงงานที่กลับจากประเทศอิสราเอลนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นการบันทึกข้อตกลงว่าเราจะขับเคลื่อนในการช่วยเหลือพี่น้องนะครับผู้ใช้แรงงาน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่มีองค์ความรู้ในเรื่องเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับการเกษตรสมัยใหม่ ซึ่งจะสามารถต่อยอดได้เลยนะครับใช่ครับส่วนใหญ่ก็เราจะนำเข้าสู่ในโครงการ 3 โครงการคือการปั้นคือปั้นเป็นครูพี่เลี้ยงให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่ต้องการมีพี่เลี้ยงที่มีองค์ความรู้ในด้านเทคโนโลยีนะครับการเกษตรสมัยใหม่นะครับป้อนคือป้อนบุคลากรสู่ภาคอุตสาหกรรมเป็นซึ่งเราได้รับความร่วมมือจากประธานหอการค้าแห่งประเทศไทยประธานหอการค้าประธานอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับในการรับแรงงานเหล่านี้และสิ่งสำคัญอีกประเด็นหนึ่งคือ เราปูทางให้พี่น้องนะครับหันมาทำเกษตรนะครับแบบนวัตกรรมใหม่ยุคใหม่โดยใช้เทคโนโลยีนะครับ3แนวทางนะครับก็คือในส่วนหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับเรามีหน่วยงานโดยให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับได้รับเป็นแม่งานในการขับเคลื่อนนะครับเอาพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่มีองค์ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับไปให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรไทยต่อไปนะครับครับโดยเราจ้างเป็นครูพี่เลี้ยงนะครับ คือในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องศึกษาก่อนว่าที่เขากลับจากประเทศอิสราเอลได้ค่าแรงเท่าไหร่ เราต้องดูว่าเขากลับมาเนี่ยเขาต้องไม่เดือดร้อนนะครับก็ตรงนี้ก็มอบหมายให้ทางอธิบดีกรมส่งเสริมนะครับไปศึกษาและเดี๋ยววางเป็นกรอบวงเงินกันอัตราจ้างอีกครั้งหนึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากสภาหอการค้าประเทศไทยและสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราในกระทรวงเกษตรกรเราเป็นแม่งานอยู่แล้วก็ประสานทั้งสองหน่วยงานต่อไป ซึ่งในเวลานี้ถามว่ามีพี่น้องเกษตรกรที่กลับมาจากประเทศอิสราเอลทั้งหมด 8,800 เข้าร่วมโครงการอยู่ประมาณ 600 กว่า ซึ่งเราก็ต้องสำรวจต่อไปนะครับเราให้กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับเป็นหน่วยงานสำคัญในการที่จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับในการขับเคลื่อนนโยบายตรงนี้ คือในส่วนนี้กระทรวงเกษตรเป็นหน่วยงานหลักอยู่แล้ว ในการที่จะรับเข้ามาเป็นครูในการให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ
คุณผู้ฟังครับสำหรับ MOU ในครั้งนี้นะครับมีระยะเวลาด้วยกัน 2 ปีครับมีเป้าหมายในการพัฒนาแรงงานภาคการเกษตรโดยการปั้นครูพี่เลี้ยงโดยแนวทางการคัดกรองแรงงานที่มีความรู้ความสามารถมีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับมีความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้รับมานะครับมีความสามารถในการเป็นที่ปรึกษาฟาร์มเกษตรได้สามารถเป็นต้นแบบฟาร์มอัจฉริยะสู่การพัฒนาไปเป็นผู้ประกอบการด้านธุรกิจการเกษตรครับเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้การขยายผลเทคโนโลยีและการบริหารจัดการฟาร์มด้านการเกษตรต่อไปครับสำหรับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับกลับมาต่อช่วงหน้ากับสารพันสาระอีกสักครู่เดียวครับ
เกษตรกรคือหัวใจของประเทศไทย กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จึงมุ่งมั่นพัฒนาภาคการเกษตรไทยภายใต้แผนการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี โดยมุ่งหวังให้เกษตรกรมีความมั่นคง ภาคการเกษตรมั่งคั่ง ทรัพยากรการเกษตรยั่งยืนตลอดไป
ถ้าผักพื้นบ้านจะโกอินเตอร์
ผมเชื่อนะผักพื้นบ้านไทยจะไปนอกได้
ผักอย่างนี้กำนันกำ5 บาทก็ขายไม่ได้แล้ว
แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้
ไปด้วยกันไหมก็มีเจ้าหน้าที่เกษตรมาสอนทำน้ำหมักชีวภาพ ดูแลทุกขั้นตอนจนได้รับรองมาตรฐาน GAP ทุกวันนี้เหรอผักพื้นบ้านของเรานู่นส่งออกยุโรปโกอินเตอร์ไปแล้ว
ยังมีอีกหลายเรื่องที่เราทำให้กับเพื่อนเกษตรกรเราจะเดินไปด้วยกันกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ตูมตามเข้าสอบพร้อมโพยมาโนชชูใจวิไลไพศาลเห็นแต่ นิ่ง เงียบ เฉย ถ้าเรามีผู้กล้าล่ะ
ครูครับ ตูมตามโกงข้อสอบครับ
คนที่ไม่ยอมเห็นการโกงก็จะเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่ขี้โกงอ่ะ
เพิ่มขึ้น
นิสัยอ่ะ
เพิ่มขึ้น
แบบเนี้ย ขู่ไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ทนไม่เฉยรวมพลังคนไทยไม่โกง
กลับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วงสารพันสาระค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในช่วงนี้ในบางพื้นที่มีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนเข้ามาปกคลุมในประเทศไทยตอนบนทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองในระยะแรกโดยบริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลงมาและมีหมอกในตอนเช้าซึ่งสภาพอากาศในลักษณะนี้มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของแมลงบัวเข้ามาทำลายนาข้าวทำให้ข้าวเกิดความเสียหายและปริมาณผลผลิตลดลงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมส่งเสริมการเกษตรจึงแนะนำให้เกษตรกรเฝ้าระวังการแพร่ระบาดและให้ความรู้แก่เกษตรกรเพื่อควบคุมสถานการณ์และป้องกันการแพร่ระบาดสำหรับวันนี้ทางรายการของเราขอนำเสนอการป้องกันและกำจัดแมลงบัวมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะ
ครับคุณผู้ฟังครับแมลงบั่วเป็นศัตรูของข้าวนะครับโดยจะระบาดรุนแรงในช่วงที่สภาพแวดล้อมเหมาะสมต่อการขยายพันธุ์ก็คือช่วงที่มีความชื้นสูงครับมักจะเกิดขึ้นในพื้นที่ที่เป็นเขาหรือเชิงเขาล้อมรอบนะครับทั้งนี้ครับความชื้นก็จะมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการวางไข่จำนวนของไข่การฟักไข่ครับการอยู่รอดหลังจากการฟักไข่ของหนอนและการเข้าทำลายยอดข้าวอ่อนครับโดยตัวเต็มวัยของแมลงบั่วครับมีลักษณะคล้ายยุงหรือริ้นลำตัวยาวประมาณ 3-4 มิลลิเมตรนะครับหนวดและขามีสีดำครับเวลากลางวันตัวเต็มวัยจะเกาะซ่อนอยู่ใต้ใบข้าวบริเวณกอข้าวครับและจะบินไปหาแสงไฟเพื่อผสมพันธุ์ในเวลากลางคืนนะครับโดยเพศผู้ครับจะมีลำตัวสีน้ำตาลปนเหลืองขนาดเล็กกว่าเพศเมียเล็กน้อยนะครับส่วนเพศเมียท้องจะมีสีแดงส้มมักจะวางไข่ใต้ใบข้าวเป็นส่วนใหญ่ครับในตอนกลางคืนเพศเมีย1ตัวสามารถวางไข่ได้เป็นจำนวนมากครับในเวลา4วันโดยไข่จะมีลักษณะคล้ายผลกล้วยหอมนะครับสีชมพูอ่อนขนาดยาวประมาณ 0.45 มิลลิเมตรกว้างประมาณ 0.09 มิลลิเมตรครับระยะฟักตัวประมาณ 3-4 วันและตัวหนอนครับจะมีระยะดักแด้ 6 วันครับถ้าเป็นในช่วงแล้งครับแมลงบั่วจะอาศัยอยู่ที่ส่วนตาของพืชอาศัยนะครับและเจริญเติบโตอยู่บนพืชอาศัยจำพวกข้าวป่าและหญ้าต่างๆได้ประมาณ 1-2 ชั่วอายุนะครับเพื่อที่จะเตรียมเข้าทำลายพื้นที่ในรอบปลูกถัดไปครับ
เมื่อตัวหนอนฟักออกจากไข่ ตัวหนอนจะคลานลงสู่ซอกของใบ ยอดและกาบใบ เพื่อเข้าทำลายยอด ทำให้เกิดเป็นหลอด โดยลักษณะจะคล้ายหลอดต้นหอม หลอดจะปรากฏภายใน1สัปดาห์ หลังจากที่ตัวหนอนเข้าไปในส่วนยอดหรือด้านในของต้นข้าว ต้นข้าวหรือกอข้าวที่ถูกทำลายจะมีลักษณะอาการแคะแกร็น เตี้ย ลำต้นข้าวกลม และต้นมีสีเขียวเข้ม โดยยอดที่ถูกทำลายจะไม่สามารถออกรวงข้าวได้ ทำให้ผลผลิตข้าวลดลงมาก โดยระยะข้าวแตกกอจะเป็นช่วงระยะที่แมลงบั่วเข้าไปทำลายมาก โดยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวสามารถป้องกันและกำจัดแมลงบั่วได้ ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ 1. ก่อนและหลังฤดูทำนา ควรกำจัดวัชพืชรอบแปลงนา เช่นข้าวป่า หญ้าข้าวนก หญ้าไทร หญ้าชันอากาศ เพื่อทำลายพืชอาศัยของแมลงบั่ว และไถกลบวัชพืชในนา หากพบจำนวนไม่มาก ให้ถอนต้นที่เป็นหลอดออกจากแปลงนาไปเผาทำลายค่ะ 2. ไม่ควรหว่านข้าวหรือปักดำข้าวที่ถี่จนเกินไป ในพื้นที่ที่มีการระบาดของแมลงบั่วเป็นประจำค่ะ
ครับ3นะครับหมั่นสำรวจแปลงนาครับเมื่อพบต้นข้าวที่แสดงอาการใบไม่คลี่หรือมีลักษณะเป็นหลอดคล้ายๆหลอดหอมนะครับซึ่งถ้าเป็นข้าวในช่วงระยะกล้าถึงแตกกอนะครับก็ให้ใช้สารสมุนไพรในการป้องกันไม่ให้แมลงบั่วกระจายไปในนาแปลงอื่นๆครับและไม่ให้ระบาดเพิ่มด้วยน้ำหมักชีวภาพซึ่งวันนี้เรานำมาฝากด้วยกัน2สูตรด้วยกันนะครับโดยสูตรแรกครับมีส่วนผสมดังต่อไปนี้ครับใช้กระเทียม2ขีดพริกไทยดำ1ขีดแอลกอฮอล์ 70% ขนาด450 ซีซีจำนวน1ขวดครับขั้นตอนการเตรียมนะครับให้นำกระเทียมพริกไทยมาบดให้ละเอียดครับแล้วเทแอลกอฮอล์ลงไปคนให้เข้ากันหมักทิ้งไว้ประมาณ7วันนะครับเมื่อครบกำหนดแล้วก็ให้นำมากรองด้วยผ้าขาวบางสำหรับอัตราส่วนในการใช้นะครับนำน้ำหมักที่ได้20 ซีซีนะครับผสมกับน้ำเปล่า20 ลิตรเกษตรกรสามารถใช้ฉีดได้ตั้งแต่ในระยะต้นกล้าครับโดยฉีดได้ทุกๆ 7-10 วันเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของแมลงบั่วในนาข้าวครับและสำหรับอีกสูตรหนึ่งครับก็เป็นสูตรน้ำหมักชีวภาพที่มีส่วนผสมดังต่อไปนี้ครับซึ่งได้แก่น้ำตาลทรายแดง1กิโลกรัมนะครับน้ำมะพร้าว3ลิตรเหล้าขาวขวดใหญ่2ขวดครับพริกไทยดำ 2-3 ขีดและน้ำส้มสายชูขวดใหญ่ครับขั้นตอนการเตรียมครับให้นำพริกไทยมาโขลกให้ละเอียดผสมกับน้ำตาลทรายแดงน้ำมะพร้าวน้ำส้มสายชูและเหล้าขาวผสมให้เข้ากันครับเทลงในถังขนาด20ลิตรคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับจากนั้นเติมพริกไทยดำที่โขลกไว้ลงไปแล้วปิดฝาหมักทิ้งไว้ประมาณ7วันก็สามารถนำไปใช้นะครับโดยให้กรองเอาเฉพาะน้ำสำหรับอัตราส่วนการใช้ครับให้ใช้น้ำหมัก50มิลลิลิตรกับน้ำ20ลิตรก็จะสามารถป้องกันแมลงบั่วรวมไปถึงเพลี้ยต่างๆได้อีกด้วยนะครับสำหรับขั้นตอนการกำจัดหรือป้องกันแมลงบั่วอื่นๆครับก็สามารถทำได้โดยการใช้กับดักแสงไฟล่อนะครับเพื่อจับมาทำลายช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการล่อคือช่วงกลางคืนนะครับประมาณ 19 นาฬิกาไปจนถึง 21 นาฬิกาครับและวิธีสุดท้ายครับก็คือการอนุรักษ์แมลงศัตรูธรรมชาติของแมลงบั่วครับอย่างเช่นแมงมุมและแตนเบียนของแมลงบั่วครับซึ่งจะช่วยควบคุมการระบาดของแมลงบั่วได้เป็นอย่างดีครับ
อย่างไรก็ตามการป้องกันและกำจัดแมลงบั่วอย่างยั่งยืนนั้นถือว่าเป็นความยากลำบากสำหรับเกษตรกรค่ะเพราะแมลงบั่วต่างจากแมลงศัตรูพืชชนิดอื่นๆตรงที่มีสภาพฟ้าอากาศเป็นปัจจัยหลักต่อความรุนแรงของการระบาดดังนั้นเกษตรกรควรหมั่นสำรวจพื้นที่เพาะปลูกของตนเองอย่างต่อเนื่องรวมทั้งติดตามข่าวสารองค์ความรู้ตลอดจนข้อมูลต่างๆของหน่วยงานในสังกัดของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อป้องกันความเสียหายให้ทันต่อสถานการณ์และทั้งหมดนี้ก็คือเนื้อหาสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ใช่ครับและถ้าหากคุณผู้ฟังท่านใดครับต้องการที่จะแนะนำสาระดีๆหรือต้องการติชมรายการนะครับก็สามารถติดต่อครับได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022812505 หรือติดต่อผ่านช่องทางอีเมลครับ moacpr@gmail.com และนอกจากนี้ครับทุกท่านยังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ผ่านทางเว็บไซต์นะครับ www.moac.go.th ครับ
วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับฟังเราทั้งสองคนมาโดยตลอดค่ะพบกันใหม่ทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้ตอนนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ